สวัสดีครับ ผมเซลเกอร์นะครับจากเพจ Isuzu หนองคายติดต่อเซลเกอร์นะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาไปส่งรถลูกค้านะครับผมลูกค้าไม่สามารถมารับรถเองได้นะครับจองผ่านเพจผ่านออนไลน์นะครับผมวันนี้เราก็จะนำรถไปส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมวันนี้เราจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันเลย วันนี้นะครับเราก็จะออกเดินทางจากบริษัท Isuzu เฮียมงวนมิลเลอร์สาขาหนองคายนะครับเพื่อไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าถึงที่บ้านนะครับตัวนี้เราจะใช้ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่กฎหมายกำหนดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็เพื่อนร่วมทางครับ อุปสรรคในการส่งมอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฝนนะครับแนะนำให้ขับรถประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อความปลอดภัยถ้าเราไม่เห็นทางจริงๆครับ แล้วเราก็มาถึงทางเข้าบ้านลูกค้านะครับ ก็จะใช้ความระมัดระวังในการขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเส้นทางที่ชันมากครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เช็ครถก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ ว่าไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นหลังจากการส่งมอบนะครับผม ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจออกรถกับเรานะครับผมออกรถผ่านเพจได้รถจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้พร้อมทำเอกสารส่งมอบรถถึงบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป พร้อมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน หรือว่าจะพาไปชมรถรุ่นไหนนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ